ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ แต่เรามักจะใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ มันเป็นธรรมชาติมาก ๆ เลย ที่เราจะรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกหงุดหงิดใจ หรือรู้สึกว่ามันคับข้องใจมาก ๆ เลยในการจะอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเราก็มักจะดำเนินชีวิตไปตามคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัวอยู่เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นการถูกตีกรอบจากคนในครอบครัว สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบข้าง หรือแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในสังคมใหญ่ของเราเองก็ตาม
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ แต่เรามักจะใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ มันเป็นธรรมชาติมาก ๆ เลย ที่เราจะรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกหงุดหงิดใจ หรือรู้สึกว่ามันคับข้องใจมากๆเลยในการจะอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเราก็มักจะดำเนินชีวิตไปตามคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัวอยู่เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นการถูกตีกรอบจากคนในครอบครัว สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบข้าง หรือแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในสังคมใหญ่ของเราเองก็ตาม บางครั้งสิ่งเหล่านี้มันก็สร้างภาวะความกดดันความรู้สึกอึดอัดในจิตใจของเราได้มากทีเดียวนะคะคุณผู้ฟัง ในช่วงวัยเด็กของเราเนี่ย การที่เราอยากจะเป็นตัวเอง หรือการที่เราอยากจะทำอะไรตามที่เราต้องการ เป็นอย่างที่เราอยากจะเป็น กินอย่างที่เราอยากจะกิน ไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะเที่ยว มันคงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย แต่พอวันหนึ่งที่เราจะต้องมาใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ มันอาจจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวให้มันมากยิ่งขึ้นเพราะจริงๆแล้วตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราเองเราก็คงไม่ได้มีการคำนึงว่าใครจะยอมรับเราหรือเปล่า หรือมีใครที่จะสามารถเข้าใจในตัวเราได้ไหม หรือรักเราในแบบที่เราเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่า แต่พอเราโตขึ้นมาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเข้ามาถูกตีกรอบแล้วก็ถูกครอบงำของตัวเราเอง ทำให้หลายๆครั้งเราก็ต้องทำตามความต้องการของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยทั่วไปมักจะเห็นอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะต้องทำตามความต้องการของคนอื่น โดยที่เราไม่สามารถทำตามความต้องการของตัวเองได้ ก็คือการเลือกการทำงาน หรือการเลือกเรียน หรือการได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้ เพราะเขาอาจจะมอบสิ่งเหล่านั้นให้เราเพียงเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วมันน่าจะมีผลดีกับเรา แต่ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็อาจจะมองไม่เห็นว่ามันดีกับเรายังไง มันก็เลยทำให้ความขัดแย้งที่มันอยู่ในตัวเองกับความต้องการของคนอื่นมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าพูดถึงแบบนี้แล้วเนี่ยเรามักจะนึกถึงสังคมในครอบครัวเป็นหลักนะคะคุณผู้ฟัง เพราะบางที ครอบครัวก็เป็นฐานหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องรู้สึกผิดถ้าเราไม่ทำอย่างที่เขาต้องการ เราจะต้อง รู้สึกว่าผิดหวังในตัวเอง ถ้าเราไม่สามารถเป็นอย่างที่เขาคาดหวังได้ มันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะผลักดันตัวเอง หรือว่ากดดันตัวเอง ให้เป็นไปในทิศทางที่คนอื่นเขาต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรา รับรู้ได้ว่าความคาดหวังมันคืออะไร แต่บางทีมันก็ไปได้ถึงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิด หรือว่าแม้กระทั่งความรู้สึกที่เราผิดหวังในตัวเอง จากการที่เราทำตามความคาดหวังของคนอื่นไม่ได้ มันก็เลยทำให้ความต้องการของคนอื่น ความต้องการของครอบครัว หรือเป็นอย่างที่ครอบครัวอยากให้เป็นเนี่ย มันเป็นการกระทำที่เรามักจะเลือก เพื่อที่ทำให้ตัวเราเองสบายใจ แล้วก็ไม่รับแรงกดดันจากคนรอบข้างที่มันมากเกินไปด้วย จากประสบการณ์ของตัวอีฟเองเนี่ย ความขัดแย้งภายในจิตใจ มันมักจะมาจากการที่ตัวเราเองคาดหวังในแบบนึง แต่ในขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมหรือคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เขาคาดหวังกับเราในอีกรูปแบบนึงมันก็เลยทำให้มันเกิดเป็นความขัดแย้งในจิตใจได้ แล้วก็จะตามมาด้วยความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกคับข้องใจ หรือกับบางคนเนี่ยเกิดเป็นความรู้สึกสับสนในตัวเองด้วยซ้ำ ทีนี้เวลาที่เราไม่ได้เป็นตัวเองเลย เป็นอย่างที่คนอื่นอยากจะให้เป็นอยู่ตลอดเวลา บางทีตัวเราเองก็จะ รู้สึกเหนื่อยที่จะทำ ไม่ค่อยมีแรงจูงใจที่จะเป็นในอย่างที่เขาอยากจะให้เป็น หรือกับบางคนกับบางครอบครัว เกิดเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดเป็นการที่แบบ ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เกิดเป็นความแบบ ต้องทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา แต่ยังยอมทำตาม เพราะว่าเขาอาจจะยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำเพื่อลดความรู้สึกผิดบางอย่าง สิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่มักจะถูกปลูกฝังมา แล้วก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำตาม หรือคนที่อยู่รอบๆตัวเราเวลาที่เขาใส่ข้อมูลมาให้เรา หรืออยากให้เราเป็นอะไร นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถจะเลือกให้เราได้ แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมันควรจะเลือกได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถตัดสินใจแล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้เหมือนกันพี่เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็มักจะมีคำพูดแบบนี้กับตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้ หรือเราไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะเป็น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะต้องทำตามความต้องการของคนอื่น เป็นอย่างที่คนอื่นอยากจะให้เป็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีคำถามแบบนี้กับตัวเองแล้ว หรือว่าเรารู้แบบนี้กับตัวเองแล้วเนี่ย อยากจะให้คุณผู้ฟังคอยสังเกตตัวเองว่า จริงๆแล้วเราทำแบบนั้น จนเราเกิดคำถามกับตัวเอง มันมาจากการที่เราทำจนเคยชินแล้วติดเป็นนิสัยกับตัวเองหรือเปล่า ลองตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพราะว่าตัวเราเองต้องทำหรือเปล่า หรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่า กับอีกอย่างนึงที่สามารถตั้งเป็นคำถามกับตัวเองได้ก็คือลองถามหน่อยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ช่วยลดความรู้สึกผิดในตัวเองหรือเปล่า กับบางคนอาจจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพียงเพราะว่าเขาไม่อยากจะรู้สึกผิด ไม่อยากจะรู้สึกแย่กับการอยู่กับคนในครอบครัวหรือคนในสังคมนั้นๆ มันก็เลยทำให้เรามักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เพราะอะไรเราถึงไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการจริงๆ คือการที่เรามีคำถามแบบนี้กับตัวเอง หรือว่าลองถามตัวเองสักครั้งหนึ่งกับคำถามเมื่อสักครู่นี้บางที มันอาจจะเป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น เวลาที่เราได้คำตอบจากพฤติกรรมที่มันอยู่ข้างหลังการแสดงออกของเราแล้วเนี่ยบางทีมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพราะบางที ตัวเราเองทำอะไรด้วยความอัตโนมัติ เราทำไปเพราะว่ามันเป็นนิสัยของเรา เราทำไปเพียงเพราะว่าเราต้องการการยอมรับ แล้วเราต้องการให้ทุกคนเนี่ย ไม่ผิดหวังในตัวเรา มันก็เลยทำให้ตัวเราเองบางครั้งมันก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเศร้า หรือกับบางคนเนี่ยมีความหงุดหงิดใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กับบางคนรู้สึกเดาในตัวเอง หรือว่าแบบสับสนในตัวเอง รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เพราะว่าเขาอยากจะเป็นอย่างที่เขาต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็อาจจะมีความต้องการเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ตรงนั้นด้วยว่าเขาทำไปเพราะเขารู้สึกว่า เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังในตัวเขา สิ่งเหล่านี้มันเป็น เรื่องปกติมากๆในความเป็นตัวตนของเรา แต่อย่างที่บอกอะค่ะคุณผู้ฟังว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เคยตั้งคำถามกับพฤติกรรมของเราเลย หรือไม่เคยตั้งกับอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยในตัวเองเลย เราจะไม่มีทางได้คำตอบเพื่อทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราทราบหรือเรารู้ว่า อะไรที่อยู่เบื้องหลัง หรือเป็นความรู้สึกลึกๆของเราจริงๆ มันจะทำให้ตัวเราเองสามารถจัดการ ตัวเราเองจะได้ไม่รู้สึกขัดแย้งในตัวตนของเราจริงๆ มากไปกว่านั้นเลยเนี่ย เวลาที่เราไม่รู้สึกสับสนในตัวเอง ไม่ขัดแย้งในตัวเอง ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะเป็น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังคงตามความต้องการของคนอื่นได้ มันก็อาจจะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคม หรือการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ย มันลดความขัดแย้ง ลดความรู้สึกแย่ รวมไปถึงการที่เราไม่ต้องมารู้สึกผิดกับการเป็นตัวของตัวเองได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับฟัง ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android